สบายดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาศูนย์ฮอนด้าแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง รถมาให้ช่างเพิ่นเบิ่ง <laughs> พายายไปส่งอยู่เรือนแล้ว ก็เลย อั่น ก็เลยแวบมา มันน้ำมันเครื่องมันเป็นอิหยังมันคือหยด กับ อั่น น้ำมันเบรกก็เลยเข้าศูนย์จ้า <laughs> บ่อยากปล่อยไว้โดนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่น้อสำบายดีอยู่ ยายก็ฮ้องก่อนออกจากโรงพยาบาล ต้มปลาสู่เพิ่นกินแล้วก็นั่นออกมาพี่น้อง ได้หยังกินเที่ยงแน่น้อพี่น้องเนาะ ได้น้ำส้มพี่น้อง รถกับรถอยู่ฝั่งพุ่นอยู่พี่น้อง มาเลาะเบิ่งอันนี้กัน บริการได้มาตรฐานเลยพี่น้อง <laughs> เที่ยวพายายไปสกลก็มาแต่ศูนย์นี่ล่ะ สาวสว่างก็ได้ มัน กะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บริการดี ช่างเขาเจ้าก็เบิ่งดีอยู่ ฟังเบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใด เพิ่นไปเช็กเบิ่งก่อน <laughs> ผ่านมื้อก่อนนี่อ้ายก็เอามา เอามาเข้าศูนย์ รถเพิ่น เพิ่นเข้าศูนย์ประจำปีมาศูนย์ฮอนด้านี่ล่ะ ฮอนด้า อิหยังก็ได้ รถฮอนด้านี่ล่ะ ฮอนด้าแจ๊ส <laughs> รถเจ็ดพันว่าซั้น เพิ่นมาเปลี่ยนอั่น อิหยังนำแหน่บุ มันก็มีอั่น ขนมปังวางไว้ขนมปัง บริการดีดีพี่น้อง สาวสว่างก็สิอั่นสาวสว่างก็สิปิดคลิปก่อนพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงให้ฟัง กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะมารับชมกันเลย แล้วมันเป็นจั่งใดสาวสว่างก็สิอั่น สิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะมารับชมค่ะ